เมนูต้มกิมจิใส่หมูด้วยจ้ะพี่น้องเนี่ย มันเป็นแล้วมันก็สิออกเปรี้ยวๆนิดนึง ก็สิคล้ายๆแกงส้มแต่ก็สิมีความแตกต่างอยู่จักหน่อยนึง หน้าตาจ้ะ หน้าตาน่าทะน่ากินอีกแบบหนึ่งจ้ะ สดร้อนๆกับบรรยากาศหนาวๆข้างนอกเนาะ ก็สิต้มสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็สิว่างแล้ว ให้แม่ไม่เจ้าเบิ่ง